ถามคำหนึ่งกับเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนๆรู้จักไหมคะว่า การล้างหน้าให้ถูกวิธีต้องทำยังไงบ้าง มีใครรู้ไหมเอ่ย เพราะว่าคำนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงหลายคนจะแบบได้ยินกันบ่อยมากคือ ผู้หญิงคนเราทุกวันต้องแต่งหน้าใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ครีมครีมกันแดดรองพื้นหรือว่าแม้แต่เมคอัพต่างๆที่อยู่บนใบหน้า ผู้หญิงเราทุกวันจะต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ตอนตกเย็นเราก็ต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปในทุกๆวันใช่ไหมคะ แล้วอย่างวันนี้หลับปุ๋ยเนี่ยไปที่คลินิกทำหน้ามา ก็ สิวที่เข้าคอร์สไว้ที่แพ้น้ำที่ต่างประเทศเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว แต่คุณหมอก็เน้นย้ำมาอีกทีนึงว่า ให้ล้างหน้าให้ถูกวิธีนะ สิวจะได้ไม่กลับมาอีก หลับปุ๋ยฉงนสงสัยเลยบอกว่า ล้างหน้าให้ถูกวิธีนี่คือยังไงคะคุณหมอ เพราะปกติที่เราล้างหน้ากันเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าการล้างหน้าที่ถูกวิธีมันคืออะไร แล้วก็ไม่เคยมีใครมาสอนเราว่าเราจะต้องล้างยังไง ทำยังไงหน้าเราถึงจะสะอาดไม่มีสิวใช่ไหม คือทุกคนก็จะบอกให้แค่ล้างหน้าให้สะอาด ล้างหน้าให้สะอาด พอได้ยินคำนี้จากคุณหมอปุ๊บหลับปุ๋ยก็ถามไปเลยบอกคุณหมอล้างหน้าให้ถูกวิธีคือยังไงคะ คุณหมอก็แอบงงนิดหน่อย ก็เลยได้ความรู้มาค่ะ แล้วก็วันนี้หลับปุ๋ยก็จะ ให้ชื่อหัวข้อว่าการล้างหน้าที่ถูกวิธีทำยังไง เอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเลย ต้องแนะนำก่อนว่าการล้างหน้าเนี่ย มีหลายขั้นตอนไม่ใช่แค่ ล้างโฟมแล้วจบอย่างที่คุณผู้ชายเขาทำกัน ผู้หญิงเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าเราจะมีทั้งมาสคาร่า ปัดแก้ม ลิปสติก แล้วอยากจะรองพื้นอีก ก็ ในการเช็ดแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ในการเช็ดที่แตกต่างกัน อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า ในหนึ่งวันที่หลับปุ๋ยเนี่ยเช็ดหน้าออก ก็คือต้องบอกไว้ก่อนว่าหลับปุ๋ยเนี่ยเป็นคนล้างหน้าที่ถูกวิธีแล้ว เพราะจากวันนี้ที่ไปคุยกับคุณหมอเนี่ย คุณหมอเขาบอกว่าอะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วหลับปุ๋ยก็พูดต่อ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 ได้ ก็แสดงว่าถูกต้องแล้ว ก็ต่อไปนี้สิวจะไม่มากวนอีกแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันแล้วก็ฟังกันว่าตัวไหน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 เนาะ อันนี้ได้รับการ confirm จากคุณหมอแล้ว นะคะ พอกลับมาถึงบ้านสิ่งแรกที่ควรจะทำคือวางของและล้างหน้าทันที เพราะว่าในการแต่งหน้าของเราเนี่ย เมคอัพที่เราอยู่บนใบหน้ามาทั้งวัน ไหนจะรวมไปถึงมลภาวะมลภาวะ และยิ่งตอนนี้เป็นหน้าร้อนด้วยนะ สิวผดจะมาเร็วมาก ให้เรารีบเคลียร์ทุกอย่างที่อยู่บนผิวหน้าเราออกไปให้ได้เร็วที่สุด ผิวหน้าเราจะได้รับการพักผ่อน แล้วก็ผิวหน้าได้หายใจ ก็จะทำให้ผิวหน้าเราได้ได้พักเร็วขึ้น แล้วก็ไม่เป็นสิวนะคะ พอกลับมาถึงหน้าถึงบ้านปุ๊บวางกระเป๋าปุ๊บเข้าห้องน้ำเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราควรจะทำนะคะ คือ ใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่า eye remover eye remover เนี่ยจะเป็นชั้นล่างจะเป็นน้ำใสๆ เห็นไหมคะ แล้วก็ชั้นบนจะเป็นน้ำสีฟ้าๆ ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมเหมือนของน้ำ แล้วก็ออย ออยคือน้ำมันอยู่ในตัวเดียวกัน ก่อนใช้เนี่ยเราจะต้องเขย่า เพื่อให้เขาเป็นส่วนส่วนเดียวกัน แล้วเราก็เทใส่สำลีแล้วเราก็เช็ด Eye Remover มีหน้าที่ในการเช็ดทำความสะอาดสิ่งที่กันน้ำ สิ่งที่กันน้ำบนใบหน้าเรามีอะไรบ้าง อย่างเช่น อายไลเนอร์ มาสคาร่า รวมไปถึงลิปสติก อันนี้จะเป็นพวกที่กันน้ำ เพราะว่ามันจะมีน้ำมัน อยู่อยู่ในอย่างลิปสติกมันจะมีส่วนผสมของน้ำมันอยู่ใช่ไหมคะ เวลาทาไปเราใช้น้ำเปล่าล้างจะไม่ออก เพราะว่ามันจะลื่นออกลื่นออกเพราะมีน้ำมัน เราใช้ตัวนี้ค่ะเช็ดใส่สำลีแล้วเช็ด ก่อนที่เราจะเช็ดเนี่ย พอหยดใส่สำลีปุ๊บ เราควรจะใช้สำลีนะคะ แปะลงไปที่บริเวณผิวผิวของดวงตา แล้วก็ค้างไว้ประมาณ ห้าวิ ห้าถึงสิบ วิ เพื่อให้ตัว oil ตัวนี้มันซึมลงไปที่อายไลเนอร์หรือมาสคาร่า แล้วเราก็ค่อยๆใช้มืออย่างเงี้ยเขี่ยออกเบาๆ เขี่ยออกเบาๆ เพราะว่าส่วนส่วนของผิวรอบรอบดวงตาเนี่ยเป็นอะไรที่อ่อนบางมากที่สุดเลย แล้วก็ริมฝีปากก็อ่อนบางมากที่สุดเหมือนกัน บนบนใบหน้าเราจะมีสองจุดนี้ที่ เขาเรียกว่าอ่อนโยนนะคะ ดังนั้นเราถึงต้องใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นการทำร้ายผิวแล้วก็เสียดสีผิวน้อยที่สุด แต่ เวลาเราแต่งหน้าเนี่ย ส่วนบริเวณที่อ่อนบางที่สุดเราจะแต่งเยอะที่สุด คือเขียนอายแชโดว์ไหนจะมีไฮไลท์ ไหนจะมีอายไลเนอร์ รวมไปถึงแบบมาสคาร่าอีก เป็นส่วนที่เราแต่งเยอะที่สุด แล้วเราก็ต้องล้างเขาออกเยอะที่สุด แต่เราจะหลีกเลี่ยงการทำร้ายเขาโดยที่ใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องสำอางหลุดง่ายที่สุด เพราะมีส่วนผสมของน้ำมันอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรก เราเช็ดที่บริเวณตาแล้วก็ลิปเอ่อบริเวณริมฝีปาก อันนี้เป็นตัวแรกนะคะ ส่วนตัวที่สอง ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า cleansing milk cleansing milk เนี่ย มันต่างกับ cleansing oil ตรงที่มันจะมีส่วนผสมเป็นเนื้อครีม แล้วก็เป็น เรียกอะไรเป็นเนื้อคล้ายๆนมนมอะค่ะ cleansing milk มันจะเป็นครีมเนื้อคล้ายๆนม เดี๋ยวเราปุ๋ยลองกดออกมาให้ดู นี่ มันจะเหลวเห็นไหมคะ ไหล ไหลได้ ตัวนี้ เป็นกลิ่นนม ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะคะเอ่อหลังจากที่เรา remover ตาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่วนตัวนี้มีหน้าที่ เช็ดบริเวณนอกเหนือจากที่สองที่ที่เมื่อกี้เราเช็ดไปแล้ว คือทาบริเวณหน้าผาก บริเวณแก้ม ตรงริมฝีปากบนแล้วก็ตรงคาง อันนี้ใช้เช็ดได้ทั้งหน้าเลยทั้งหมด วิธีใช้ง่ายมากค่ะ ตัวนี้ก็ หยดลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็ใช้นวด นวดไปที่บริเวณหน้า นวด นวด นวดจนทั่วหน้า นวดจนรู้สึกว่า เครื่องสำอางที่ไม่ว่าจะเป็นรองพื้น แป้งฝุ่น หรือแบบครีมกันแดด ครีมบำรุงอะไรเงี้ย มันได้ ถูกถูออกมา เรียบร้อยแล้ว เรานวดไปประมาณได้ประมาณ ห้า นาทีเลยยิ่งดี เป็นการกระตุ้นให้เลือดฝาดด้วย พอเรานวดไปใช่ไหมคะ ตัวนี้จริงๆสามารถล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลย แต่ว่า ถ้าเราล้างออกด้วยน้ำเปล่าเนี่ย อืม เราจะไม่รู้ว่าหน้าเราสะอาดแล้วหรือยัง หลับปุ๋ยเลยใช้วิธีใช้สำลี สำลีธรรมดาเนี่ยค่ะ เช็ด แต่ค่อยๆเช็ดนะ แล้วก็ทริคในการเช็ดก็คือเช็ดขึ้น เช็ดขึ้น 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 เพราะว่าโลกเรามีแรงโน้มถ่วงอยู่แล้ว มันดึงให้หน้าเราตกทุกวันทุกวันอยู่แล้ว ดังนั้นวิธีที่เราจะช่วยให้หน้าเรากระชับ แล้วก็ไม่หย่อนคล้อยก็คือการเช็ดขึ้น เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยให้หน้าเราดูกระชับขึ้นนะคะ ก็เราใช้ตัวสำลีเช็ดเจ้า cleansing milk นี้ออกไป บนแผ่นสำลีเราก็จะเห็นอยู่ว่ามันเป็นคราบแป้ง คราบรองพื้น คราบสิ่งสกปรกต่างๆ อยู่บนเครื่องสำอาง ถ้าเช็ดรอบแรกไปแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าหน้าเรายังไม่สะอาด เราใช้ตัวเดิม นวดไปบริเวณบนใบหน้าเป็นรอบที่สอง และใช้สำลีเช็ดเหมือนเดิม เช็ดจนกว่าสำลีจะไม่มีสีใดๆ เป็นสีสำลีอย่างเดียว เลย เพราะว่า เราได้ชำระ ถ้าเกิดสำลีมันเป็นสีขาวแสดงว่าบนใบหน้าเราไม่มีสิ่งสกปรกเหลืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็เวลาเราเช็ดเนี่ยบริบริเวณกรอบหน้าที่ปกติเราจะ shading ตรงนี้ใช่ไหมคะ เช็ดให้ไล่ลงมาถึงลำคอเลย เพราะว่าลำคอเนี่ยมันเป็นส่วนที่อยู่ใกล้หน้ามากแต่เราไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยดูแลมัน เคยเห็นคนที่เขาคอย่นแล้วก็คอเหี่ยวก่อนหน้าไหม เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะสาเหตุที่เขาไม่ค่อยดูแลผิวคอดูแลแต่ผิวหน้า ซึ่งคอเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน เราอย่าลืมเช็ดใช้ cleansing milk ตัวนี้นะคะ เช็ดบริเวณขอบหน้าด้วย เช็ดขึ้น เช็ดขึ้น รวมมาถึงคอเลยก็ยิ่งดีใหญ่ ผ่านไปสำหรับตัวที่สองนะคะ ยังไม่หมด อย่าสงสัยว่าทำไมมันยังไม่หมด เพราะว่า จริงๆมันเกือบหมดแล้ว แต่ว่าหลับปุ๋ย